ได้ครับก่อนอื่นก็ขอโทษทุกๆคนด้วยนะครับวันที่2ที่ผ่านมาเนาะผมไม่ได้ให้สัมภาษณ์ไปตัวผมได้รับแค่ข้อสรุปอย่างเดียวว่าเออจะไม่สําเรื่องส่วนตัวและประกอบกับตัวผมก็ที่เห็นด้วยเป็นเพราะว่าผมแค่รู้สึกว่าอองานชพนก,กิจเนาะยังไม่ถึง1เดือนเลยเราก็รู้สึกว่าเออมันก็เหมาะสมดีแหละที่ที่จะยังไม่ไม,ไม่ไม่พูดอะไรก็แล้วแต่ที่จะสร้างกระแสใดๆก็ตามที่มันจะทาให้มีเกิดการมีภาควิจารณ์ที่ทําให้อ,อ่าทำทำให้จิตใจพี่เขาเนี่ย ไม่ดีนะครับก็เลยอย่างและอีกอย่างตอนนี้ก็ก็เพิ่งเลยเดือนมาได้แค่2วันเองนะครับวันนี้ความจะพูดได้อย่างไรก,กับเรื่องราวความรักตอนอ๋อได้แน่นอนครับได้แน่นอนครับตอนนี้เป็นอะไรถามเลยว่าความสัมพันธ์ตอนนี้กับแอฟตอร์เป็นยังไงครับผมคุยกับพี่แอฟอยู่ครับผมครือยอยู่ในขั้นไหนการศึกษาการ่องกันเอ่อจริงๆเราคุยจริงๆหลังจากซีเออ่ซีรีส์ถ่ายจบเนี่ยเราก็มีคุยกันตามาภาษาพี่น้องเรื่อยๆเนะาะแต่ว่าพอเรารู้สึกว่าได้ได้ยิ่งคุยกับพี่เขาเราก็ยิ่งรู้สึกว่าเออ อชอบพี่เขามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ <awakening. S 1> แต่ถ้าจะให้บอกถึงว่าแบบเออเซนความแบบขยับความสัมพันธ์น่ะมันจากพี่กับน้องจนจนพัฒน,นาขึ้นนะ่ะถ้าให้ถ้าให้รู้สึกชัดขึ้นจริงๆก็น่าจะเพิ่งก่อนก่อนไงคุณพ <uck> ่อพี่ได้ไม่นานนะครับก่อนใช่ครับใช่ครับตอนแรกๆครับจะบันไจะเริ่มล้เริ่มเป็นสี่เท่าก็ก็ ก็วันๆนิดหน่อยครับก็วันๆนิดหน่อยแต,แต่แต่เราก็เราก็พยายามในใน,ในแบบของเราเนาะรรนครับผมจริงๆเราก็าก็ก็อาจจะมีกลัวกลัวแห้วบ้างเนาะแต่สุดท้ายเราเราให้ให้ความจริงใจเต็มร้อยครับว่าผมว่าเขา ทคแคร์คนอื่นดีมากๆครับพี่พี่เขาเป็นคนที่แบบใส่ใจทุกๆรายละเอียดของทุกๆคนจริงๆแล้วเราเห็นสิ่งนี้แล้วเราประทับใจในตัวพี่เขาตั้งแต่ตั้งแต่วันแรกจนจนถึงทุกวันนี้เราก็ยังประทับใจอยู่ครับร่วมง,งานกันในละครใช่ไหมมันเกิดในกองถ่ายะครับสำหรับเราผมว่าค่อยๆกันครับแล้วก็มันก็จะเริ่มค่อยๆค่อยๆชัดมากขึ้นเรื่อยๆตอนที่ผมมีอาการป่วยเนาะระหว่างถ่ายทําแล้วพี่เขาส่งส่ง ส่งข้าวมาไม่ใช่ส่งข้าวเดี๋ยวเออส่งของมาเยี่ยมครับผมครับผมแล้วเรารู้สึกเออรู้สึกประทับใจแล้วจากนั้นเราก็เริ่มชวนค่อยๆคุยค่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับวิธีการสื่อสารที่ทำให้เขารู้สึกว่าเออเริ่มมีคามสัมพันธ์ในตัวเขาคือใช้ทำยังไงกอ่าก็บอกตรงๆเนี่ยไม่ได้ดไดนนอบอกตรงๆครับไม่ไม่ได้บอกต,องตองรงๆคือคือเราก็แค่พยายามเหมือนกับ ชวนชวนพี่เขาไปทานข้าวแล้วก็มีไปชวนไปดูหนังอะไรอย่างเงี้ยครับผมต้องผ่านด่านน้องพี่ใหม่กไหมมีบ้างครับมีบ้างก็หมายถึงว่าแต่น้องปีเขาเป็นคนที่น่ารักอยู่แล้วครับเวลาเจอเหมือนกับน้องปีเขาเข้าได้กับทุกคนอยู่แล้วครับผมอย่างเราสนิทกัน,นะเราคิดว่าก่อนก,ก่อนที่รู้จักเขาเรารู้จักกันเขาเปลี่ยนมาไหมไม่ถือว่าสิ่งที่เราคิดไว้แต่ตอนท่เราจับต้อนะตอนนี้ยังยังยังไม่เปลี่ยนนะครับเพราะว่าอย่างที่อย่างอย่างที่บอกบอกไปเมื่อกี้ความความสัมพันธ์มันเริ่มจะ ชัดเจนทั้งทั้งสองคนตอบรับกันทั้งสองคนเพิ่งจากก่อนงานคุณพ่อได้ได้ไม่นานมีบอกแน่นอนครับมีบอกแน่นอนครับตอเก็ก็ตอบก็ตอบตามความเป็นจริงครับตอบตามความเป็นจริงใช่แต่วก็ความรู้สึกถ้าทางนักอยาออกงานก็ก็อยากเล่นได้แน่นอนครับแน่นอนแน่นอน ไ<ช>น่นอนครัการสนับสนุนจากแฟนชอบเป็นยันงไงบ้างเนยครับก็มุ่หัวใจที่นี่ฮะก็ขอบคุณทุกทุกคนมากเลยครับที่มีคนคอยเชียร์คอยสนับสนุนมากมากมายขนาดนี้นะครับแล้วก็คือเราก็เป็นเหมือนกับคนธรรมดาธรรมดาทั้งคู่เนาะที่ที่ท,ที่ที่ก็ดีใจที่เหมือนกับว่าอย่างน้อยความความความชอบพอของเราสองคนมันทําให้ทุกคนยิ้มได้ครับผมอย่างเรื่องของความรักต่างวันน้องมีอะไรอยากจะบอกไหมครับคุณคิดยังไงกับตรงนี้ ผมมองว่ามันไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวอะไระครับสุดท้ายไม่ว่าจะไวัยไหนหรือหรือเพศไหนก็แล้วแต่มันมันไม่ใช่เรื่องผิดอะไรถ้าเกิดถ้าเกิดเราเข้าใจกันผมว่ามันก็โอเคแล้วจริงจริงเนี่ยามีคำแงเรื่องเปาหมายความความรับใหญ่รที่เราจคือว่านนทัวรตัวผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันวันวันแรกที่เราค่อยค่อคุยค่อยๆพยายามชวนคุยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอมาถึงวันนี้ณณนะนะวินาทีนี้ผมก็ หวังว่าจะไม่มีกำแพงนั้นเหลือแล้วนะครับครับคือตอนเนี้ยผมพูดได้เต็มปากว่าผมผมคุยกับพี่เขาอยู่นะครับแล้วก็เป็นคนเดียวเท่านั้นที่คุยด้วยอยู่ตอนนี้แต่ทั้งสองเราทั้งสองคนยังไม่ได้ใช้คำว่าแฟนนะครับเพราะว่าบังเอิญว่าผมกับพี่เขามีเป็นคนให้ความสำคัญเรื่องเรื่องเรื่องคำนี้มากๆนะครับผมแล้วก็ แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับถ้าเกิดวันไหนที่เราสองคนเลือกที่จะใช้คําว่าแฟนขึ้นมาเนี่ยระยะเวลาระหว่างคําว่าแฟนไปจนถึงคําว่าภรรยาเนี่ยติดจรลลนแน่นอนนะครับเพราะว่าคือดูงวยแผนไกลขนาดนั้นเลยหรืแน่นอนครับเพราะว่ามันไม่ใช่เ,เราโตๆตกันทั้งคู่แล้วเนาะแล้วผมก็เข้าใจว่า,ามันไม่ใช่เรื่องที่ควรจะใช้เวลากันนานขนาดน,นานนานขนาดนั้นเพราะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขาไม่รอผมก็ั้งสองเรื่องนี้คุยกันแล้วใช่ไหมหนุ่วันที่จะขแฟนหรือว่านไว่าเราอยากทำอะไรบ้างอืมไม่ผมว่าไม่ไม่ไม่ยังไม่มีอะไรพิเศษะครับคิดว่าจะให้มันเรียกง่ายที่สุดแล้วก็ไม่ไม่ต้องเอิบเกลิกอะไรมากมายเพราะสุดท้ายมันก็เหมือนคนธรรมดาทั่วไปที่ที่ขยับสถานะเป็นแฟนกันครับแต่เมื่อกี้ที่บอกว่าถ้าเกิดว่าสถานะเป็นแฟนพบกันเร็วเลยอันนี้พี่พอรู้ด้วยใช่ไหม โอ้รับรู้ยากนะครับก็ก็อย่างอย่างครับอย่าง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 ครับแต่แต่แต่หลายๆโมเมนต์ช่วงเวลาที่ผ่านมาคนประทับใจเราใจมากๆเดี๋ยวครับย่ช่วงกา่งขนช่วงการแขันมว่าเราอยู่พอที่กำลังใจเราทุกอย่างคมันมันเราีบได้ใกำลังใจที่แท้จริงครับก็เราก็แค่ทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราเราเราสบายใจที่จะทำเราขอแค่เออ่ยืนอยู่ตรงนี้แล้ว คือจริงๆท,ที่ที่ที่งานคุณพ่อพี่แอฟเนี่ยจริงๆผมต้องบอกว่าผมอ่ะไม่ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรขนาดนั้นนะเอ่อจะเป็นญาติญาติเพื่อนๆพี่เขามากกว่าที่เอ่อคอยคอยช่วยเหลือมากมายเราไปเนี่ยคือเราก็แค่เหมือนกับว่าไปเป็นกําลังใจให้ให้พี่เขาเนาะให้ให้รู้ว่าเอออย่างน้อยเนี่ยก็ถ้าเกิดหันมาก็ยังมีกำลังใจกำลังใจอยู่ตรงนี้นะครับใช่ใช่ครับ